ครูสอนไป ไม่ต้องบอกคนอื่นนะเราทำของเราเองนะไม่ต้องบอกคนอื่นว่าเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้ไม่ต้อง ทำของเราเอง เข้าใจไหมครับ เออทำของเราเองไม่ต้องไปบอกคนอื่นเขาอ่ะดูที่นั่งขัดสมาธิยัง ขัดสมาธิขาขวาอยู่บนขาซ้ายยืดตัวตรงอย่าเพิ่งหลับตาดูครูก่อน ปหนึ่งสองสามด้วย อันนี้สองอนุบาลก่อนหนึ่งอ่าที่มาใหม่ๆวันนี้เนี่ยเธอเอาขามาใหม่ใช่ไหม เรานึกลูกแก้วหนึ่งดวงอย่างนี้ดินึกออกไหมครับนึกออกไหม นึกออกไหมครับ พอนึกออกแล้วเอาเข้าจมูกของเราอย่างนี้เอ๊ะมันใหญ่ไปเว้ยเปลี่ยนลูกเล็กก่อน พอนึกออกแล้วเอามาเข้าจมูกของเราอย่างนี้นี่ผู้หญิงจมูกซ้ายผู้ชายจมูกขวาอย่างนี้อย่างนี้นึกออกไหมครับนึกออกไหม ใครนึกออกยกมือขึ้น เออเก่งเว้ยมาใหม่ก็เก่งเว้ยต่อไป ย้ายตาอย่างนี้ถิงตาซ้ายตาซ้ายตาขวาให้นึกออกยกมือขึ้น เออเก่งมากต่อไปเอาไว้กลางหัวอย่างนี้นี่ให้นึกออกยกมือขึ้น ต่อไปไว้ท้องเราเหนือดือสองนิ้วอย่างนี้นี่อย่างนี้ให้นึกออกยกมือขึ้นเออเก่งมากเอาตาลงดูลูกแก้วในท้องเออแล้วทุกคนหลับตาคนไหนไม่หลับตาไม่ได้ดูหนังต่อเนี่ย ดูลูกแก้วในท้องนี้ส่งใจไปกลางลูกแก้วหลับตาลง ท่องใจหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งใสในใสนึกเห็นจุดเล็กใสจะเห็นอยู่ ต่อไปนึกให้จุดเล็กใสมันว่างออกไปจะเกิดพระหนึ่งองค์ในท้องเราหน้าตักกว้างห้าวาใครเห็นพระยกมือขึ้นเลยครับสูงสูง เออเก่งมากเอามือลงต่อไปนี้ไม่ต้องยกมือนะทำอย่างเดียวนะ อ้าวส่งใจเรามองจมูกของเอ้ยมองที่จมูกของพระผู้หญิงตาจมูกซ้ายจมูกขวาท่องใจหยุดในหยุดมองที่ตาพระ ผู้หญิงตาซ้ายในตาขวาท่องใจหยุดในหยุดมองให้จอประสาทกลางหัวพระหยุดในหยุดหลับตาลงมองไปท้องพระท่องว่าหยุดในหยุดจะเห็นดวงธรรมของท่านส่งใจนี่ไปกลางดวงธรรมหยุดในหยุดเห็นจุดเล็กใสหลับตาลงหลับตาลงนึกให้จุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระองค์นั้นหน้าตักกว้างสิบวาท้องเรา ต่อไปมองจมูกของพระเรายกมือมองจมูกของพระหยุดนะหยุดมองที่ตาพระหยุดนะหยุดนั่งนิ่งนั่งนิ่งมองที่จมูกของพระมองกลางหัวพระหยุดนะหยุดมองไปท้องพระหยุดจุดเห็นดวงธรรม ส่งใจนี้ไปกลางดวงธรรมหยุดเห็นจุดเล็กใสนึกให้จุดเล็กใสว่างไปเกิดพระองค์แล้วหน้าตักกว้างสิบห้าวาท้องเราต่อไปองค์สุดท้ายนะ มองจมูกของพระหลับตาลงท่องใจหยุดในหยุดมองที่ตาพระหยุดในหยุดมองที่จอประสาทกลางหัวพระหยุดในหยุดมองไปท้องพระหยุดเห็นดวงธรรมอีกแล้วส่งใจนี่ไปกลางดวงธรรม หยุดเห็นจุดเล็กใสนึกจุดเล็กใสว่างออกไปเกิดพระองค์สุดท้ายแล้วหน้าตักกว้างยี่สิบวาท้องเรา ต่อไปพนมมือไหว้พระในท้องสิเร็วทุกคนพนมมือไหว้พระในท้องบอกพระขอให้หนูเรียนหนังสือเก่งๆ ขอให้พ่อแม่มีเงินเยอะๆ ขอให้มีคนมาช่วยโรงเรียนเยอะๆ ลืมตาได้ ถามใหม่หนึ่งครั้งเมื่อกี้นี้ใครเห็นพระในท้องบ้างยกมือขึ้น เออพระใหญ่ไหม สวยไหม อ้าวปหนึ่งปสองปสามไปเรียนที่ข้างนอก อ่าไออนุบาลดูรอดูการ์ตูนต่อปหนึ่งปสองปสามลุกขึ้น ไปเรียนข้างนอกออกประตูหลังไป ไปบอกให้ปสี่ปห้าหกได้แล้วเชิญ